ขวัญชัยต้องเห็นใจ เมียบ้าง
เอาใจคนนี้ไว้ก่อนมีประกัน
ว่าเห็น
คนนี้มีประกัน
แหม
เอาใจ
มีประกัน ยังอยู่อีกนาน ผัวต้องตายก่อน ไปเลย อย่ามายุ่งกับเห็นใจ เมียบ้าง ว่าเห็นฤทธิ์มันเรื่องยัง
พูดมาดีๆนะ
จำพวก อีนางแสนเปรี้ยว จำพวก อึ่งอ่างข้างคก จำพวกจิงจกตุ๊กแก มาร้องร่าวิ่งแล่ดูแล้ว
มันจะมากไปแล้วนะ
หวาดเสียว
อย่าไปฟังสิอย่าไปฟัง
ดูหรือ อีพวกหมาวัด มารุมกัดกันเกลียม
ทำไมพูดแบบนี้นะ
ไม่ยอมนะ ไม่ยอม
ใจเย็นๆก่อน
คนนั้นก็จองคนนี้ก็จองถ้าเป็นเจ้าของกันไปหมด
ทำไม
อยู่เฉย
มาพูด
อยู่เฉย
ฉลาดตัดบท ให้เรา นั้นอดคงเกี่ยว
ไส้
จะขอทำศึกชิงชู ให้คนเขารู้เลยเชียว อย่ามายุ่งกับไหน ผมฉันคนเดียว
จะไปสู้ใครเขาเนี่ย
โปรดฟังเหตุผล
โอ้โห
เมียคนสุดท้าย ไหวไหมเนี่ย หากนะ ขวัญชัย เจ้าพี่ พักสิพักสิคนไหนดีคนไหนไม่ดีขอเรื่องเจ้าพี่ อย่าเกี่ยว ไม่ยอมมาไหน เกณฑ์ทหารสักหนึ่งกองพล
ก่อนขวัญเดือน
ไม่กันบน ชาติเปรียว
เสียงแห้งเหรอติดติดดับดับ
เจ้าพี่พันขวัญชัยดูดู ใครใครก็แย่ง
แล้วไงทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวน้องจะคิดราคาแล้ว และหักแบ่งกันคนละเสี้ยว เฮ้ยอีกคนที่หนึ่งละท่อนหัว
โอ้ย
ยกให้เป็นพวงเพชรลา
เหรอ
อีกคนขา ตับก็เพื่อน
เอาไปไหน
เฮ้ยให้แม่วันเดือนเอาไปเชียว ฉันขาดไม่เอาแล้วสองคนเฮ้ยยังเหลืออีกคนขาดแขนให้แม่เพียงใจเอาไปเป็นแม่เก็บไว้อย่างแน่อย่างเดียว
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ตั้งแต่แอวจนถึง โอ้โห นี่โตมันไม่ธรรมดาวะเฮ้ย
อะไร
หัวเข่าไงใหญ่เนี่ย
ร้องให้จบสิ
ตั้งแต่เอว จนถึง หัว เขา จุดนี้กลิ่นเอาคนเดียว
พูดไม่อะไรบ้าง
ยอมพูด
อะไร